ตอนนี้อยู่ที่บ้านเรือนไทยนะคะ กำลังจะพาขึ้นไปแล้วค่ะ แต่เขาบอกว่าตอนนี้ บ่ายๆนี่
ตอนนี้กำลังร้อนเลยฮะ
คือตีนคงจะสุกอะค่ะ <laughs> ต้องรีบไปอย่างไวเลย
ตอน ตอนนี้กำลังร้อนเลยครับ
ค่ะร้อนค่ะ แดดจัดนะคะ ถึงแล้วค่ะ พาชมบ้านเรือนไทยนะคะ
ขี้ดินน่ะมันเปื่อยมันพี่ไว้ใต้ถุนด้วย
ก็มีคนไทยหลายท่านที่นั่งอยู่ตอนนี้ <laughs> คนไทยนะคะ
สวัสดีป๋าสวัสดีครับสวัสดีครับ
คนไทย ค่ะ นี่ค่ะ บ้านเรือนไทยของแท้นะคะ จ๋าจ้า อุ้ยตีนสุกจ้ะ <laughs> อุ้ยตีนสุกสวัสดีครับสวัสดีครับ มีอะไรไว้ให้ทานคะอุ้ย
ไข่ปลาสลิด
พ่อโด
ว้าว ว้าว
ยกให้เลยคนเดียวจานหนึ่ง
จ้ะ
ไข่ปลา
แล้วก็จองห้องน้ำตอนเช้าเลยนะคะ ถ้าทานหมดนี่นะ
อ้าวรู้นี่นะ
ไปต้องไปไหนแล้ว
รู้สิรู้สิเราเป็นคนไทยแท้ค่ะ ดูสิคะ
นี่
นะ
น่าทานไหมล่ะคะเนี่ยโอ้โห
กินเยอะ
นี่ไล่ตั้งแต่ลงรถ
นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะใช่ตั้งแต่ลงรถยังถ่ายไม่หยุดนะคะขออนุญาตทุกท่านนะคะ
ป๋าเสน่ห์บอกบอกพี่แล้ว ให้กินวันละแค่สองคู่
ขออนุญาตทุกท่าน นี่เจ้าของบ้านค่ะ
เนี่ย
<laughs> อันนี้แขกผู้มาเยือนนะ นี่ค่ะแขกผู้มาเยือนค่ะ
พี่พี่หนุ่มบอกว่าไข่ปลาเนี่ยเราจะ
ครับ ไข่ปลาไหนนี่นี่
เราจะกินกันไม่เกินสองคู่นะต่อคนหนึ่งอ่ะเพราะ
ครับ
ค่ะ
มันจะมีฤทธิ์กับกระเพาะอาหารของเรา
อ่า
ค่ะจะทำให้ห้อง
ทำให้เราทำให้เรานั่งเฝ้าหน้าห้องน้ำ
เดี๋ยวก่อน ไข่ปลาไข่ปลาอะไรอ่ะที่มันมาพิษพิษแรงขนาดนี้
ไข่ปลาไข่ปลาสลิดค่ะ
อ่านี่พิษมันแรงมากเลย
ไข่ปลาสลิดตัวนี้เนี่ย เราจะกินได้วันละสองคู่
อ่า
ต่ออาหารหนึ่งมื้อแต่ถ้าน้องกำไรคิดตามพวกพี่กินแทนพี่สองสี่หกแปดสิบน้องกำไรก็ไม่ต้องกลับบ้านแล้วขอจองห้องหน้าห้องน้ำพี่ได้เลย
อ่า อืม เฝ้าเฝ้าหน้าห้องน้ำ อ่า
คือกำไรมั่นใจว่ากำไรธาตุแข็งพอ
อ่า
อ๋ออ๋ออ้าว
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ปัญหาค่ะไม่ใช่ปัญหาเอาไอ้นี่เลยค่ะ
อ้าว ตาม ตามนั้นเลยอย่างนั้น
ตอนนี้เลย
ใช่
มั่นใจต้องมั่นใจในตัวเองอย่างนั้นแบ่งกันคนละครึ่งกับพี่เลย
อ่าโอเคเลยค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
จิ้มก่อนจิ้มก่อนจิ้ม
นี่จ้ะ จิ้มเลยนะคะคือน้ำจิ้มก็ต้องเป็นน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ
อ่าจิ้มก่อนนะจิ้มก่อน
อุ้ยต้องเปรี้ยวนำใช่ไหมคะคุณว่า
อ่า ลงคอ อาปากฟางๆปล่อยลงคอ
เขาเป็นผู้หญิงไทย
นั่นแหละเดี๋ยวนี้
ก็ต้องกระมิดกระเมียนนิดนึง
มันไม่อร่อยต้องกินแบบอ้าปากฟางๆแล้วปล่อยลงคอ
อืม